Microsoft ปล่อยอัปเดต Windows 11 ใหม่ล่าสุด แต่คุณควรติดตั้งหรือไม่ Microsoft ได้เปิดตัวอัปเดตใหม่สำหรับ Windows 11 รหัส KB5065789 ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่เพียบพร้อม และการแก้ไขบั๊กเก่าเพื่อเพิ่มความเสถียรของระบบอัปเดตครั้งนี้เน้นไปที่การพัฒนาฟีเจอร์ด้าน AI การตั้งค่า File Explorer Narrator และการเล่นเกม พร้อมทั้งปรับประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม แต่ที่น่าสนใจคืออัปเดตนี้เป็น Optional Preview Update ซึ่งหมายความว่าผู้ใช้สามารถเลือกที่จะติดตั้งหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจ ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจ Click to Do เพิ่ม Action Tag ใหม่ๆ และคำสั่ง Summarize เพื่อสรุปข้อความให้สั้นและชัดเจน File Explorer รองรับ AI Actions เช่น Visual Search Blur Background ปุ่ม Objects Remove Background และ Summarize เอกสารบน OneDrive SharePoint จำเป็นต้องมี Microsoft 365 Copilot Desktop ย้ายตำแหน่ง pop-up ความสว่าง เสียง Airplane Mode และ Virtual Desktop ได้ตามใจชอบ Taskbar IT Admin สามารถเปลี่ยน Policy Pin ได้ทันที โดยไม่ต้อง Restart Explorer.exe Windows Share ปักหมุดแอปโปรดในหน้าต่างแชร์เพื่อใช้งานง่ายขึ้น Advanced Settings หน้าใหม่แทน for Developers มา พร้อม Git Integration แสดง Branch และ Commit ได้ใน Explorer Input เพิ่มคีย์ลัด N dash M dash และแก้ปัญหาทัชสกรีนพิมพ์ PIN ไม่ติดหลังปลุกเครื่อง Narrator เพิ่ม Braille UR และปรับปรุงการอ่าน Word ให้ลื่นขึ้น List Table Footnote Voice Access รองรับคำสั่งภาษาธรรมชาติ Copilot PCs Passkeys รองรับ Plugin Credential Manager ใช้คู่กับ Windows Hello Gaming กดปุ่มค้าง Xbox Controller เพื่อเปิด Text View และ Overlay เสถียรมากขึ้น Settings ย้ายการตั้งค่าเวลา ภาษาคีย์บอร์ดจาก Control Panel มา Settings โดยตรงและโหลด Install Apps เร็วขึ้น การแก้ไขบั๊กสำคัญ แก้ปัญหา HDR ปิดเอง Sandbox ใช้ CPU สูง และ Dynamic Lighting กิน CPU แก้ PIN Error Windows Hello และปัญหาหน้า Safe Mode แจ้งเตือนผิดพลาด แก้ File Explorer โหลด Tooltip และ Unicode จีน อักษรพิเศษ แสดงผลไม่ถูกต้อง แก้ CMBV 1 ต่อไฟล์แชร์ไม่ได้หลังอัปเดต KB5065426 แก้บั๊ก WSUS ทำให้ Windows Update ใช้งานสะดุด ปรับปรุงประสิทธิภาพโหลดไฟล์ Cloud Context Menu และ Game Bar Overlay เพิ่มรองรับ Certificate Revocation List CRL Partitioning ใน Certificate Authority คำถามสำคัญที่คุณอาจถามตัวเอง คุณพร้อมที่จะลองฟีเจอร์ใหม่เหล่านี้หรือไม่ คุณกังวลเกี่ยวกับปัญหาบั๊กที่อาจเกิดขึ้นหลังอัปเดตหรือไม่ สรุป อัปเดต KB5065789 เป็นการอัปเดตที่ใหญ่ และมีศักยภาพสำหรับ Windows 11 24H2 แต่เนื่องจากเป็น Optional Preview Update ผู้ใช้ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจติดตั้งหากคุณไม่อยากเสี่ยงกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น สามารถข้ามอัปเดตนี้ไปรอ patch ประจำเดือนที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นก็ได้ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับอัปเดตนี้ คุณจะติดตั้งหรือรอให้มันสมบูรณ์แบบก่อน ชวนให้แสดงความคิดเห็นลงในคอมเมนต์ด้านล่างเลย